ดีครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่องอบสนวนพากินนะครับผมมาทุกคน นี่ก็ผัดถั่วครับช่วงเช้านะครับหมกสีบายบัตรเมืองบนผัดถั่วนะครับทุกคนดูนี่ ก็สดครับมาเลยเลยครับ พูดเยอะครับลุยครับลุยกินอย่างเดียวครับมา สวบสวบสวบ อืม ที่ผมเริ่มทำคลิปลง Facebook ก็คลิปประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็คือคลิปกินประมาณนี้แหละนะครับทุกคนมาลุย อืม ข้าวเช้านะครับนะครับข้าวหอมมะลิเตรียมๆนะครับ แล้วก็ผมเริ่มทำคลิปกินก็ประมาณนี้นะครับมาผม <coughs> กับช่วงกินทำไมนะไม่รู้ ข้าวเช้านะครับทุกคน นี่คือกินอยู่หน้าโต๊ะทำงานเลยนะ โต๊ะเอาไว้ตัดคลิปนะครับ ครับประมาณนี้ ข้าวเป็นจานครับ อืม คลุกเลยคลุกคลุก โอเคหมดแล้วนะครับทุกคนผัดถั่วตอนเช้านะครับผม ให้รู้จักขอบคุณหลายๆครับฝากติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าจุนการอะไรสวัสดีครับ